Monkey.
คิงแยะคิงแบนเลย ขึ้นรถไปเรียบร้อยออกไปเรียบร้อยแล้ว
Oh,
คิงรถแบน โอ้เน่าเป็นเซนไป ขึ้นไปบาดาน่าคาดีที่มีรถสองคัน เอ๊ะหมอมีเอาคาซีทก่อนลูก สวัสดีค่ะทุกคน สบายดี ตื่นเต้น
ทุกคน
โอ้ย น่ารักจังเลย ส่งคิสหน่อยลูก Where are we going?
The West West one.
โอเค ตอนนี้เฮากะสิไปสอบทุกคน แต่ว่าไปก่อนเวลานัดกับพี่กับพี่สตาร์เฮาสิไปกินข้าวอยู่หาดเอเชียเนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิบ่ไปเพิ่นสิไปกินอ่า ไปกินกาแฟ มีแต่สาวพันกับวินตันสิไปกินข้าวกับเอื้อยเอื้อยสตางค์เนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สาวพันสิไปสอบทุกคนกำลังขึ้นรถออกมาฮอดบิดบิดหัวรถบิดหัวเฮือนด่ะ ขิงยางรถอ่ารถบ้านนะรถอ่าตู้นะ หัวแบนแบบแบนแบบแบนแต๊ะแต่เลยแหละ ใครแต่มีรถสองคันเนาะ อ่า ก็ได้เอารถรถบานาน่ามารถกล้วยหอมมา แบบว่า <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นเป็นลางสังหรณ์อีหยังบ่ฮู้นะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งอากาศในตอนนี้มีแดดเลยตอนนี้มีแดดสะพันเสกอ่าเสกอ่า อุตุนิยม <laughs> เสกเบิ่งอ่ะ อ่าตอนเช้าเนี่ยประมาณเก้าโมงสิบโมงยังแดดออกจนฮอดตอนนี้ แต่ว่า อ่า พอฮอดโมงที่สะพันสิสอบนี่สะพันสอบสองโมงบ่ายสองก็คือแบบว่า อ่าพ้นมาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> แบบก็สิแบบมืดแล้วก็ฝนตกกันนะ แล้วเรามาถามเบิ่งกันตอนนี้ก็ประมาณ อ่าสิบเอ็ดเออสิบสองโมงเนาะอีกสองชั่วโมงนี่ตอนนี้มีแดดเลยในสะพานเสกอากาศน่ะก็คือ ตอนนี้ก็โอเค แต่ว่าตอนสองโมงก็คือว่าฝนมาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนเติมพลังก่อนจะไปสอบ ตอนนี้สิบสองโมงสะพานมีเวลาประมาณนะ ชั่วโมงกว่าๆที่จะว่าจะกินข้าวแล้วก็ ออกไปสอบเนาะ เขาหายไปก่อนเวลาประมาณสามสิบนาทีเนาะ ครั้งนี้ก็คือการสอบครั้งที่สองของสะพันเนาะสอบครั้งแรกก็คือไม่ผ่าน <laughs> เฮ็ดอิหยังไปแบบโอ๊ยมื้อนี้คือสะพันสิตั้งจิตตั้งใจคักแน่เนาะมีวินตันเป็นกำลังใจ วินตันอยู่โรงเรียนสองอาทิตย์ค่ะ หล่อเนาะ อ๋อ อ๋อ ทำหน้าอะไรเนี่ย <laughs>
It doesn't, it really doesn't make any difference, this kind of weather. If anything, you'll get more sympathy.
I think just you see clear.
เติมพลังก่อนไปสอบค่ะทุกคน จักสิมีพลังจักสิง่วงนอนกินอิ่มแล้วก็ง่วงบ่จัก อร่อยไหมครับ Daddy บ่มานำ Daddy ไปกินกาแฟ
แกก็อันนั้นดีเนาะ
ตัด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บาย
ตอนนี้เออมันไม่เหมือนให้ให้เราไปแบบอันนั้นเนาะ
อืมตื่นเต้นแล้วเนี่ย
คืออ่ะเมื่อกี้ยังไม่ตื่นเต้นเลย
<laughs> หัวใจตื่นเต้นตึกตักตึกตักแล้วเนี่ย
ปวดขี้ปวดฉี่ปวดอะไรขึ้นมาทันทีใช่ไหม
อืม ตอนนี้เรากำลังจะไปสอบค่ะทุกคน พี่สาวพาไป เห็นเห็นพี่ได้ไหม
เห็นใคร
เห็นพี่ได้ไหม
ได้ไม่เป็นไร
ฮัลโหล
เหมือนสวยอะวันนี้
เออ สวยนะได้แต่งหน้าใช่ไหม
เหมือนสวยค่ะเหมือนสวย
อืม พี่สตางค์พาไปสอบ กินข้าวเสร็จแล้ว ง่วง <laughs> โมโหว่าเอ่อกินข้าวเสร็จแล้ว เติมพลังไม่สิง่วงดี แน่นท้องมาก พอกับลูกเพิ่นไปล่ออยู่ซะแล้วพากันไปสองคนถ้าพากันสิไปสอบประมาณสามสิบนาทีเนาะ
ไปซื้อของเล่นก่อนนะ
อืม
มันก็จะยากยากยากพี่ทำข้อสอบในอ่าเวลาเรียนกับกับกับเขาอ่ะกับพวกกลุ่มเพื่อนที่เรียนอ่ะโค้ชน่ะ
อ่า
เออ
พี่เรียนตอนนี้ก็เรียนเหรอ
ไม่เรียนแล้วเขาอืมเขาเอาพี่ออกจากกลุ่มแล้วพี่ไม่มีเวลาคือเขาเรียนสองสองทุ่ม
เหรอ <laughs> ไม่มีเวลาก็เอาออกเลยเหรอ
ชิวๆอะไรอย่างนี้ไงมันก็กลายเป็นแบบว่าเราอ่ะต้องแบบมา
อืม เนี่ยก่อนถ้าพันจะไปสอบในรถโรงเรียนรถโรงเรียนหนูนะสีฟ้านะ
อืม
อืม
เขามารอนะ
มันมันมีคนอื่นก่อนไง
ไม่จะได้ อ๋อก็เป็นคิวเป็นคิวใช่ไหม
อ่า ใช่คิวของหนูว่าบ่ายยี่สิบห้า
อืม
อ่า
โอ้ยพวกนี้มันได้
คนมาให้กำลังใจ
กินเนื้อย่างนะ
คนมาให้กำลังใจ มารอหนาวด้วย
มีแว่นตาดำด้วย
เออ เออ เวลาออกแดดมันดำเนาะ
ใช่
อืม
เราแดดมันดำ
เวลาอยู่ในที่ร่มมัน มันเหมือนแว่นใส
ก็นี่แหละมันก็ธรรมดา
อ่า ทุกคน สาวพันธุ์สิบอกว่า อาพันนาสิสอบบ่ผ่านอีกแล้ว ถือถือเอ่อคนคุมสอบจับพวงมาลัยอีกแล้ว บอกว่า เอ่อ สิว่าจั่งใดดี สาวพันธุ์น่ะแบบว่ามันมีทางแยก มีทางแยกที่แบบว่า มันเป็นทางใหญ่นะทุกคนแล้วเราออกมาจากทางน้อยนะเราต้องจอยทางใหญ่นะ เราต้องเร่งความไวให้มันทันกับรถที่ว่าเข้ามาไวเนาะรถทางใหญ่นะแต่ว่าสาวพันธุ์น่ะบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีเพราะว่า รถมันก็มาไกลแล้วสิไปหรือบ่ไปดีแล้วสาวพันธุ์ก็เลยชะลอแหมทุกคนแล้วชะลอมันก็สิสิสุดทาง สิสุดทางชะลอแล้วนะแล้ว inspector คนคุมสอบเขาก็เลยเหยียบ เหยียบอันนั้น เหยียบคลัตช์นะแล้วก็ เอ่อจับพวงมาลัยหยังอะทุกคนเอ้ย แบบว่า คือสิบ่ผ่านอีกแล้วแหละ สาวพันธุ์ก็ไห้แล้วคนคุมสอบเข้าไปเข้าห้องน้ำเนาะ คนคุมสอบเข้าไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ อ่าเหลือแต่ครูครูก็ออกมาคุยนำอยู่ครูครูอยู่ในรถแล้วครูก็ออกมาคุยนำ แล้วก็ไห้ให้ครูเบิ่ง บอกว่า ฉันอะไรนะฉันจำเป็นต้องใช้รถเพราะว่า แฟนฉันอาจจะไปไทยท้ายเดือนแล้วฉันก็ต้องต้องใช้รถจั่งซี้นะก็บอกเขาบอก บอกว่าขอโทษ I'm sorry นะ บอกว่ามันเขาบอกว่า คนคุมสอบบอกว่าที่เหลือหั้นสาวพันธุ์เฮ็ดได้ดีเบิดเพียงแต่ว่าตอนเข้าทางใหญ่น่ะจอยทางใหญ่น่ะสาวพันธุ์แบบว่าสิตัดสินใจบ่ตัดสินใจว่าสิไปดีหรือสิบ่ไปดีจั่งซี้นะอืมมันแบบว่า เขาก็เขาก็ย้านความเขาก็ย้านมันเกิดอุบัติเหตุหยังนี่แหละเขาจั่งว่าเขาต้องเขาต้องหยุดเราก่อนจั่งซี้นะแต่ว่าสาวพันธุ์น่ะ สาวพันธุ์ตั้งใจว่ามันพอมันสุดทางไปแล้วนะสาวพันธุ์สิหยุดจั่งซี้นะแต่บ่ทันได้หยุด แต่เขาจับพวงมาลัยก่อนจั่งซี้นะอืม สาวพันธุ์เสียใจแรงทุกคนแบบ โอ๊ยต้องเสียเงินต้องเสียเงินเพิ่มแล้วก็ต้องจ่ายเอ่อนั่นนู่นนี่น่ะแล้วพ่อใหญ่บ่อยู่แล้วสาวพันธุ์ก็ไปยากมายากแล้วอากาศก็หนาวก็บ่มีรถใช้ต้องปั่นจักรยานมาอีกโอ๊ย ทุกคนเอ้ย เสียใจแรงเดะบ่อยากรอ บ่ ก็ถามครูว่าบ่มีเปอร์เซ็นต์เลยติบ่มีเปอร์เซ็นต์ที่ฉันจะผ่านเลยติครูก็บอกว่า จั่งซี้โอ๊ย ทุกคน แต่ฟังฟังเบิ่งก็คือบ่ผ่านนั่นแหละ ตอนนี้สาวพันธุ์ก็กลับมาฮอดเรือนแล้วทุกคน อืม <laughs> มามีมามีหอมแก้มเป็นตันอืม สาวพันธุ์เสาไปชั่วโมงกว่าสองชั่วโมง เสา ก็เลยคือได้ว่าโอ้เสาไปเฮ็ดหยัง ตื่นขึ้นมาแบบว่าพยายามฮึด
Baby, baby, go bubble.
ทนพยายามสู้ถึงว่าน้ำตาสิตกในก็ตาม พยายามสู้ต่อไปอ้าย สะพานสิเมียนห้องเพราะว่าช่วงหลังๆนี่ยุงบ่ได้เมียนห้องบ่ได้เก็บห้องเนาะก็แบบสอบมั่นใจว่าตัวเองสอบบ่ผ่านนั่นแหละก็เลยแบบบ่พยายามเฮ็ดหยังแบบ positive แหมทุกคนคิดบวกเข้าไปสิทำความสะอาดห้องนอนแล้วก็ข้างล่างหยังนี่แหละหาอย่างเฮ็ดหาแนวเฮ็ดบ่ให้แบบบ่ให้คิดบ่อยากให้คิดหลายแหมทุกคน สอบบ่ผ่านก็สอบใหม่แหมสอบถึงว่าสิสอบหลายเทื่อก็ตาม ตอนนี้ก็มั่นใจแล้วว่าว่าเจ้าของสอบบ่ผ่านเพียงแต่ว่ารอรอเบิ่งคะแนนซื่อๆประมาณสักสี่ชั่วโมงนี่แหละเขาก็ส่งคะแนนมาให้เบิ่ง
Mm-hmm.
อืมอืมเขาหยุดเฮาก่อนอืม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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใช่ไหมที่รักอืม It's okay ที่รัก My love อืม my sweetie อืมสอบบ่ผ่านก็รออีกเป็นเดือนเพื่อจะได้สอบใหม่พ่อใหญ่ก็เมื่อไทย อีกสองสามวันพ่อใหญ่ก็เมื่อไทยแล้ว อืมบ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายทุกคน สาเครื่องออกมาสิเก็บ ไปทุกคน ตอนนี้เป็นตอนเช้าของมื้อถัดมาหลังจากที่สาวพันธุ์สอบใบขับขี่แล้วเนาะ ตอนนี้สาวพันธุ์ก็นั่งอยู่ในร้านกาแฟเนาะพาพ่อใหญ่สวนมากินกาแฟพ่อใหญ่สวนพามาเหมือนพาพ่อใหญ่สวนมา สรุปแล้วสาวพันธุ์ก็สอบบ่ผ่านทุกคน เอ่อก็ตามที่คาดสาวพันธุ์ก็บ่ <laughs> ว่าว่ารอเบิ่งคะแนนซื่อๆนะ แต่รู้แล้วว่าเจ้าของสอบบ่ผ่านก็คือแบบ แต่ว่าคะแนนสาวพันธุ์นะรอบที่แล้วก็คือยี่สิบสองคะแนน ก็คือผ่านคะแนนน่ะผ่าน แต่ว่าสาวพันธุ์แบบว่า มันถูกหมายแดงหมายแดงคือแบบว่าเราเฮ็ดอิหยังที่แบบว่าอันตรายแล้วแบบว่า แบบว่าผิดพลาดว่าซั้นซะ เขาก็เลยบ่รวมคะแนนให้ถึงว่าเราสิได้คะแนนที่ว่าผ่านก็ตาม เขาก็สิบ่รวมคะแนนให้เรา เพราะว่าเราเฮ็ดแบบเป็นอิหยังที่แบบเป็นอันตรายอิหยังหั้นนะ ที่จริงอะสาวพันธุ์น่ะว่าสิหยุดรถ แต่ว่าค่อยค่อยหยุดหั้นนะ บัดนี้สาวพันธุ์สิออกจากถนนเล็กน่ะไปไปใส่ถนนใหญ่มันก็ต้องแบบว่า ถนนใหญ่เขาจะขับไวแม่นบ่ล่ะ เวไวแรงแล้วเราต้องไวคือเขานะ เวลาเราสิจอยเข้าในถนนน่ะเราต้องไว บัดนี้สาวพันธุ์เห็นรถทางหลังน่ะมันสาวพันธุ์ก็เลยคิดว่าสาวพันธุ์สิบ่สิบ่ไป แต่ว่าสิ slow slow รอให้รถคันนั้นไปจั่งซั้นซะ รถข้างหลังน่ะไป แต่บัดนี้เขาก็เลยแบบว่าเขาก็สับสนว่าเราสิไปหรือเราบ่ไปดีอะนะ รถข้างหลังน่ะเขาก็เลยชะลอคือกัน บัดนี้สาวพันธุ์ก็เลยชะลอคือกันหั้นนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราน่ะ คันเราสิบ่ไปเราก็แบบว่าหยุดรถหยุดรถแล้วก็ปิดไฟเลี้ยวให้เขาไปว่าซั้นซะ ให้บ่ให้เขาสับสนว่าเราสิไปหรือบ่ไปดีจั่งซี้นะ อืม มันก็เป็นความผิดพลาดอีหลีอะนะ เป็นแบบเป็นความผิดของสาวพันธุ์อีหลีเนาะ แต่ว่าสาวพันธุ์น่ะคิดว่าสิ slow สิสิชะลอแล้วก็จอดว่าซั้นซะ สิจอด สิจอดรถแล้วก็ปล่อยให้เขาไปจั่งซี้นะ แต่สาวพันธุ์บ่ทันได้จอด บัดนี้ครูเขาก็เลยแบบว่า เขาก็ย้านเราเฮ็ดอิหยังที่ว่าผิดพลาดแบบว่าย้านเราออกไปหั้นนะ เพราะว่ารถมันชะลอแล้วชะลอแบบมันชะลอแล้วถ้าเราสิออกไปมันต้องต้องไวต้องตัดสินใจว่าไวจั่งซี้นะบัดนี้ครูเขาก็เลยย้านมันเป็นอันตรายเนาะเขาก็ห่วงชีวิตเขาคือกันเนาะ เขาก็ห่วงความปลอดภัยทุกคนจั่งซี้นะเขาก็เลยหยุดสาวพันธุ์จั่งซี้นะอือเขาก็ได้จับพวงมาลัยจั่งซี้ก็คือแบบ fail ไปเลยเสียเสียคะแนนไปเลยแหละทุกคน <laughs> พ่อใหญ่บอกว่าเออบ่เป็นหยังขึ้นรถไปหาพ่อใหญ่แล้วก็ไห้ไห้แบบ แต่แบบพ่อใหญ่ก็แบบเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อันรอบหน้าเดี๋ยวฉันจ่ายค่าเรียนให้สาวพันธุ์ต้องเรียนเพิ่มอีกสองชั่วโมงก็ร้อยหนึ่งรอบที่แล้วเราเรียนเพิ่มสี่ชั่วโมงก็เป็นสองร้อยสองร้อยยูโรเนาะบัดรอบนี้ร้อยหนึ่งสอบผ่านแต่ละเทื่อต้องมีมีการสูญเสียเนาะทุกคน น่ะพระสาวพันธุ์ก็บ่ปาก เพราะว่าอยู่ในโหมดโหมดเสียใจก็เลยบ่ปากเขาบอกโอ๊ยฉันพยายามเฮ็ดให้เธอมานะแบบว่าดีขึ้นแล้วรู้สึกดีขึ้นนะเธอก็บ่ปากจั่งซี้นะก็ฮ้ายเราตื้มอีกแฮ่งเศร้าไปอีก <laughs> แต่ว่ามันกำลังเศร้านะก็บ่ปล่อยให้เราเศร้าจักดีเนาะสาวพันธุ์ก็ต้องการแบบว่าทบทวนนะพอคิดหลายคิดหลายคิดไปคิดมาก็คือแบบเออบ่เป็นหยังแบบบ่ผ่านก็บ่เป็นหยังรอบหน้าก็สอบใหม่ประมาณนั้นนะแต่มันต้องใช้เวลารอตอนสอบใหม่มันใช้เวลาโดนแรงทุกคนเป็นเดือนน่ะแหมบัดนี้สาวพันธุ์กำลังคิดว่าสิเฮ็ดใบขับขี่สากลให้ให้อ่าให้คนอ่าให้เอื้อยอยู่ลาวอันนั้นส่งมาให้จั่งซี้ซะให้เฮ็ดใบขับขี่สากล แต่บ่รู้สิได้บ่รอเบิ่งรายละเอียดจั่งซี้นะแต่ว่าคันสาวพันธุ์รอสอบก็สิประมาณประมาณเดือนหน้าจั่งซี้นะแล้วพ่อใหญ่ก็สิไปสิไปวันที่สามสิบเอ็ดนี้เนาะสองสามมื้อนี้ก็ไปแล้ว อืมและทุกคนเอ๋ยชีวิตสาวพันธุ์น่ะคือ <laughs> อะไรโอ๊ะบ่เว้าทุกคนถึงว่าสิเป็นจั่งใดก็บ่เว้าเนาะแบบอืมให้กำลังใจตัวเอง <laughs> อะไรก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่ให้กำลังใจสาวพันธุ์เนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆค่ะสาวพันธุ์ก็สู้เต็มที่แหมทุกคนเอ๋ยเอาไว้รอบหน้าสาวพันธุ์สิแบบเอาให้ดีกว่านี้ <laughs> อะไรบัดนั้นครูเขาบอกว่าเธอน่ะบ่อยากไปจากฉัน เพราะว่าตั้งตอนขับรถแล้วนั้นขับรถแล้วนะครูก็ออกมาจากรถหั้นนะแล้วคนที่คุมสอบเขาก็ไปเข้าห้องน้ำอิหยังเขาก็บอกครูบอกว่าเธอน่ะบ่อยากไปจากฉันน่ะเธออยากอยู่กับฉัน <laughs> แล้วสาวพันธุ์ก็ไห้ให้ครูว่าเอออย่าพูดอย่างงี้ เออฉันฉันแฮ่งบ่มีทางเลือกว่าแฟนฉันก็สิไปไทยแล้วฉันต้องอยู่กับลูกหยังหั้นนะเขาบอกโอ้ฉันเสียใจด้วยนะอิหยังนะครูก็บอกฉันเสียใจด้วย <laughs> มันก็เขาก็บ่จักสิเฮ็ดคือกันล่ะเนาะมันก็เป็นความผิดของเราที่เราเฮ็ดว่าบ่ดีพอนะ พ่อใหญ่บอกว่า เธอรู้บ่ตอนที่ฉันน่ะ เพิ่นเล่าให้ฟัง เพิ่นเล่าให้ฟังว่า อั่น ตอนเพิ่นขับรถน่ะ ใบขับขี่เพิ่นมันเบิดกำหนดน่ะ เลาเอาหมากมันฝรั่งน่ะแหมทุกคน เอาหมากมันฝรั่งน่ะมาแกะสลักเป็นรูปแบบว่าเป็นตัวหนังสือหั้นเดะ เลาปลอม <laughs> เลาเอาหมากมันฝรั่งมาแกะสลักแล้วเลาก็เอามาจ้ำใส่เฮ็ดเป็นตาน่ะ ตาประทับอะแหมทุกคน เออ เฮ็ดเป็นตาประทับ เพิ่นเว้าให้สาวพันธุ์ฟัง สาวพันธุ์นั้น โอ๊ย ชีวิตข้อยคือเสี่ยงแท้ ชีวิตข้อยคือเสี่ยงแท้อยู่กับเจ้า <laughs> ความเพิ่นแบบว่า สมัยก่อนเลาเฮ็ดเบิดนะพ่อใหญ่อันนี้ อือ ปลอม ปลอมอันนั้น ตั๋วรถไฟเนาะ รถ ตั๋วรถไฟมันเบิดกำหนด มัน มัน เพิ่นก็ไปเปลี่ยนวันที่ เอาไปขูดขูดแล้วก็เปลี่ยนวันที่ เออ เลาแบบ เลาผ่านมาเบิดอะนะ เลาแบบ โอ๊ย บ่สอบบ่ผ่านส่ำนี้มันบ่แม่นเรื่องใหญ่แล้ว อืม ชีวิตมันมีอิหยังเยอะแยะมากมายกว่านี้ บอกมันบ่แม่น มันบ่แม่นปัญหาโลกแตก สอบบ่ผ่านก็สอบใหม่ มันบ่ได้อิหยังขนาดนั้นหั้นนะ แต่ว่าสาวพันธุ์แบบว่ามีความคาดหวัง มีความตั้งใจที่แบบว่าอยากจะสอบผ่านเพื่อจะได้แบบขับรถไปหั้นมานี่แบบสบายจั่งซี้นะ อืม โอเคทุกคน เล่า เล่า <laughs> เว้ามาหลายละ สาวพันธุ์สิลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ พ่อใหญ่ก็สิไปไทยแล้ว โอ๊ย โอ๊ย สาวพันธุ์ สาวพันธุ์สิเฮ็ดคลิปหยังดี <laughs> สาวพันธุ์สิเฮ็ดคลิปหยังตอนอยู่กับลูกอยู่บ้าน สาวพันธุ์ก็ไปนั่นไปนี่บ่ได้ เอ่อ บ่รู้สิเฮ็ดคลิปหยังให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะทุกคน โอเคทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อ นี่ หนุ่มโสด หนุ่มโสดที่สาวพันธุ์เคยไปบ้านเนาะ มาเจอเลาอยู่นี่ทุก ทุก ทุกวันนะ เลามักมากินกาแฟตรงนี้ เลารวยเดะทุกคนนะ ไผจื่อได้สาวพันธุ์เคยไปบ้านเลา เลาก็บ้านเลาก็อยู่บ้านนอกคือบ้านสาวพันธุ์หั้นแหละ แต่ว่า อ่า แบบว่า มันอยู่บ้านนอก บ้านมันก็แบบว่าคือบ้านสาวพันธุ์ที่สาวพันธุ์อยู่ปัจจุบันนี้ แต่ว่าเลารวยตอนนี้หั้น แบบว่าอ้าย พี่ชายเลาเสียชีวิต ยก ยกมรดกทั้งหมดให้เลา อืม เลารวยขนาดตอนนี้ ตอนนี้มายามใดสิถามว่ากินกาแฟบ่ กินชาบ่ แบบเลาสิจ่ายให้ตลอดเดะ แล้วตอนนี้หั้นป้าเลาหั้น ป้าเลาสิเสียชีวิตอีกแล้วนี่ เขาก็กำลัง กำลังอันนั้นเฮ็ดพินัยกรรม กำลังเฮ็ดพินัยกรรมให้เลาว่า เอาทั้งหมดให้เลาอีก <laughs> เลานี่รวยเลย เออ ป้า ป้าเลาสิเสียชีวิต เขาก็สิยกมรดกให้เลา แต่ว่าอยู่ฝรั่งเศสน่ะ เวลาไผยกมรดกให้เรานะ แบบว่าเสียภาษีหลายแหมทุกคน ถ้าสมมุติว่าเป็นบ้านของป้าเลานี่ เลาสิขายนี่ สิขายเอานี่ รัฐบาลเอาจักเปอร์เซ็นต์น่ะ หลายเปอร์เซ็นต์มาก เกือบครึ่งหนึ่ง โอ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะ ตามที่พ่อใหญ่ถามเลาหั้นนะ หลายขนาด แบบว่าไล่ก็คือแบบ เพื่อสิไล่มันมีเอกสารนั่นนู่นนี่นะ รัฐบาลอยู่ต่างประเทศทุกคน ถ้าผู้ใดคิดว่าเอออยู่ต่างประเทศดีนะ มันก็ดีบางอย่าง บางอย่างมันก็บ่ได้ดีแบบ เรื่องภาษีนี่โหดร้ายแรง โหด ภาษีทุกอย่าง การ การอยู่การกินมีแต่ภาษี แล้วก็ภาษีรายปีอีกนะ อืม โอเคทุกคน สาวพันธุ์เว้าหลายละ บ๊ายบาย สบายดี